ครับต่อไปเป็นการประเมินการแต่งประโยคปากเปล่าโดยให้เอาคำที่กระดานบูรณาการนะครับโดยไม่ต้องชี้ไม่ต้องอ่านคำเดินมาก็บอกเลยนะครับครูก็จะ ถ่ายภาพไปยังคำที่เด็กพูดก็จะให้คะแนนเด็กไปนะครับนี่คือการแต่งประโยคปากเปล่าภาคเรียนที่2นักเรียนต้องแต่งประโยคให้เป็นให้สื่อสารความหมายระหว่างคนฟังกับคนพูดได้อ้าวเริ่มคนแรกครับมา เอาเร็วๆเร็วๆครับเร็วครับ
ผมเดินออกจากบ้านไปเตะฟุตบอลกับพ่อ
ผมเดินออกจากบ้านไปเตะฟุตบอลครับเอา3คะแนนว่าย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 เอาต่อไปต่อไปเร็ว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 
ผมเตะบอลกับพี่เติร์ดครับ
ผมเตะบอลกับพี่เติร์ดครับโอ้เอาเติร์ดเป็นพี่ก็ได้เอาว่ายครับว่ายว่ายว่าย3คะแนนออกทางด้านซ้ายมือครับเอาว่าไงว่าไง
ผมเตะบอลกับบีมครับ
พยายามอย่าลอกแบบกันนะครับผมเตะบอลกับบีมอย่าเอาฟุตบอลอีกนะครับ
ผมดูหนังแล้วหัวเราะครับ
ผมดูหนังแล้วหัวเราะครับมีคำว่าหัวเราะครับเอา3คะแนน
ผมหัวเราะชอบใจครับ
ผมหัวเราะชอบใจแน่อย่าลอกเลียนแบบคนแรกครับ ผมหัวเราะชอบใจเอา
ผมแย่งฟุตบอลครับ
ผมแย่งฟุตบอลกับใครล่ะครับกับเพื่อนเอาไป ให้ชัดเจนให้เสียงดังฟังชัด
แม่ผมพูดเบาๆครับ
แม่ผมพูดเบาๆเอาถูกต้อง3คะแนน
หนูดูติ๊กต็อกชอบใจ
หนูดู TikTok ชอบใจเอา 3คะแนน
หนูชอบวาดรูปค่ะ
หนูชอบวาดรูปค่ะเอา
ผมแย่ง
รูปอยู่ไหนรูปไม่มีเลยเอาคนละรูปนั่นน่ะ
ผม
รูปคนละรูป
บอลกับบีม
ผมแย่งฟุตบอลกับบีมเอา บีมครับ3คะแนนพูดชัดๆหน่อยสิครับ
ผมแย่งลูกบอลกับตะวัน
ไปนั่งที่อะไรครับอะไรครับ
ผมแย่งลูกบอลตะวัน
ผมแย่งฟุตบอลกับตะวันอย่าไปบอกว่าผมแย่งฟุตบอลตะวันสิ
ตอนเช้าแม่
ให้ชัดเจนหน่อย
ชอบบอกให้ไปซื้อกาแฟ
ตอนเช้าแม่บอกให้ไปซื้อกาแฟเอาไป
ผมไปเที่ยวอยู่ที่กรุงเทพ
3 คะแนน ผมไปอะไรครับ
ผมไปเดินไปที่
โอ้ยผมเดินไปที่กรุงเทพโอ้ยเดินไปไกลเหลือเกิน
หนูเลี้ยงแมว6 ตัวค่ะ
หนูเลี้ยงแมว6ตัว
ฉันเลี้ยงสัตว์ที่บ้าน1 ตัว
อะไรนะ
ฉันเลี้ยงสัตว์ที่บ้าน1 ตัว
สัตว์เลี้ยงสัตว์ที่บ้านหนู1ตัวยังไง
ฉันเลี้ยง
ฉันไม่ใช่สัตว์สัตว์เลี้ยงสัตว์ที่บ้านหนู1 ตัวฉันเลี้ยงสัตว์ที่บ้านหนู1ตัวถูกต้องครับ
ฉันเลี้ยง พี่หนูเตะฟุตบอลอยู่โรงเรียน
อ้าวยืนดีๆหน่อยสิครับพี่หนูเตะฟุตบอลอยู่โรงเรียนอ้าวต่อไป
ผมเดินไป
ทำไมตาต้อเราอ่ะ
ทะเล
<laughs> ฮะผมเดินไปทะเลโอ้เดินไปไกลเหลือเกิน
หนูเลี้ยงสัตว์ที่บ้าน
หนูเลี้ยงสัตว์ที่บ้าน
แม่บอกให้หนูถือพื้นค่ะ
เมียบอกโอ้แม่บอกให้หนูถือปืนโอ้ยน่ากลัวจังเลยไปน่ากลัวมากเลย
หนูไปเล่นกับน้อง
ถือฟืนหนูไปเล่นกับน้องเอาใหม่
หนูไปเล่นกับน้อง
หนูไปเล่นกับน้องต่อไป
แม่ผมไม่เรียกไปเตะบอล
แม่ผมไปเรียกไปเตะบอลยังไงวะ
ผู้วิสิต
ครูวิสิต
เดินไปเข้าห้องน้ำ
เดินไปเข้าห้องน้ำโอ้ยรู้อีกกูไปเข้าห้องน้ำก็รู้เอามา ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ของฝันเรื่องผีครับ
โอ้ยผมฝันถึงผีว่ายน่ากลัวไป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 เอาหมดหรือยัง หมดหรือยัง
ยังไม่หมดของเล่นกับน้อง
หนูเล่นของเล่นกับน้องเอาหมดหรือยังหมดหรือยังเอาเติ้ลเติ้ลเติ้ลมาเร็ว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 
ผมชอบไปเล่นกองดิน
ผมชอบไปเล่นกองดินครับนี่คือวิธีสอนแบบสื่อไร้ชอล์กช่วยการเรียนรู้เด็กก็จะแต่งประโยคปากเปล่าเป็นนะครับนี่คือเด็กป .1/2 โรงเรียนเทศบาลพนาสามัคคีวิทยาพวกเราภูมิใจชัยโย3 ครั้งเริ่มชัยโย นั่งที่นับ1 ถึง 3 1 2 3นี่คือการเล่นปนเรียนครับ